นี้นับเป็นการผนึกกำลังครั้งสำคัญของมูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจในพระบรมราชูปถัมภ์ และบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน ในการร่วมกันสานต่อเจตนารมณ์แห่งการแบ่งปันและเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบปันน้ำใจสู่ชายแดน ด้วยการตั้งกล่องบริจาครับเงินบนสถานีรถไฟฟ้า ทั้งหมด 60 สถานี ครับครอบคลุมสายทางสุขุมวิท สีลม ทั้งหมด 60 สถานี แล้วก็ยังขยายพื้นที่ไปยังสายนัคราพิพัฒน์สายสีเหลืองอีก 10 สถานี และสายสีชมพู อีก 10 สถานี รวมทั้งสิ้น 80 สถานี
อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันบริจาคนะครับ
บริเวณชายแดนค่ะ
ที่กล่องรับบริจาคนะครับ ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะ
นะครับ 80สาขาเลยนะครับ ทุกสถานี ช่วยกันเยอะๆนะครับ